หายใจเหนื่อยหอบนะคะหายใจเหนื่อยหอบ รู้สึกตัวดีอยู่ แล้วก็ไปออกไปรับที่บ้าน ชาย30 ปีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดัน หายใจเหนื่อยหอบรู้สึกตัวดี เริ่มเลย leader ก่อนเลยนะคะ เอาเลย
ประเมินอะไรก่อนครับ
เราเริ่มอะไรที่ เราเริ่มที่ scene set up ถูกไหม scene set up เราเอาอะไรบ้าง ตัวเราอย่าลืมตัวเรา
แมส
BSI หมวกแมสแก๊สวงกาว
แก๊ส
ใส่ให้มันหมดเลย หรือว่าเราจะเอาใส่เฉพาะที่มันจำเป็นจริงๆก็ได้ แมสถุงมือแล้วก็ กาวก็คือผ้าคลุมกันเปื้อน โอเค ก็ต่อไปตัวที่สองอะไร ออกไปรับที่บ้าน Scene safety คือความปลอดภัยของสถานที่
บ้านมีสุนัขหรือเลี้ยงสัตว์อะไรไหม
มีแมว
มีแมวอยู่เลยครับ
แมว ตอนนี้มันไม่อยู่แล้วค่ะ มันน่าจะออกไปไหนก็ไม่รู้
ออกไปนอกบ้านหรือยังอยู่ในเขต
ออกไปนอกบ้านออกไป3 วันแล้ว แต่ว่ายังไม่กลับมา ตอนนี้
ก็ออกไปในมองนะ
3 ทุ่ม
ไฟส่องสว่างที่บ้าน มีเพียงพอไหม
เหมือนโดนตัดไฟค่ะ เพราะว่าไม่ได้จ่ายค่าไฟมา2 เดือน
คนไข้อยู่บริเวณไหนของบ้านครับ
อยู่ตรงกลางบ้าน
เป็นบ้านชั้น
บ้านชั้นเดียว มี
เดียว
อยู่สองห้อง ซีจะทำอะไรไหม scene safety หรือแก้ไขอะไรไหม เอาไฟฉาย เรามีไฟฉายสองอยู่ที่วันเดียว ขอไฟ
รอบนี้ครับ
รถเรามีไฟสปอตไลท์เตรียมสปอตไลท์แล้วก็ถ้าไหนที่มันผิดปกติ เราต้องแจ้งว่าเราจะเตรียมหรือว่าเราจะขออะไรด้วย แล้วก็ว่าขอ ไฟสปอตไลท์ไฟส่องสว่างโอเค ตัวต่อไป ตัวที่สาม
จำนวนผู้บาดเจ็บ
จำนวนผู้บาดเจ็บหรือว่าจำนวนผู้ป่วยของเรา
รับแจ้ง ผู้ป่วยมีหนึ่งราย
หนึ่งรายผู้ป่วยหนึ่งราย
ครับ ที่
ตัวต่อไป
ก็
คาดการณ์ที่คาดการณ์ก่อน
ร้องขอ น่าจะไม่ร้องขอ
คาดการณ์ก่อนคาดการณ์นึกถึงว่าจะเป็นโรคอะไรกลไกการเจ็บป่วย
คาดการณ์ เบาหวานหอบหืดรู้สึกตัวดี
เบาหวานเบาหวานความดัน
ประมาณนั้น
เบาหวานความดัน เบาหวานความดัน นี่คืออะไร เบาหวานกับความดัน
น้ำตาลต่ำ
น้ำตาลต่ำ hypoglycemia มีอะไรอีก
ไฮเปอร์ไฮโป
hyperglycemia เหนื่อยหอบเนาะก็เหนื่อยหอบเบาหวานกับความดัน นึกถึงอะไรได้อีก ในสไลด์อาจารย์หมอมิ้งหมอ EP สุดท้ายที่สอง มีภาวะอะไร มีภาวะอะไรอีก น้ำตาลสูง
น้ำตาลเป็นกรด
อีกอันหนึ่งน้ำตาลเป็นกรด เลือดเป็นกรดเลือดเป็นกรดน้ำตาลเป็น
<laughs> เลือดเป็นกรด
เลือดเป็นกรด DKA นะคะตัวย่อ DKA ภาวะ DKA นึกถึงอะไรได้อีก ผู้ป่วยมีโรคประจำตัวเป็น hypertension เหนื่อยหอบนึกถึงอะไรอีก สตรูนึกถึงได้ไหม นึกถึงก็ได้ เหนื่อยหอบปีนี้นึกถึงได้ไหม เหนื่อย คำว่าเหนื่อยมันยากเนาะเราก็นึกถึงได้เหมือนกัน โอเค หลายโรค
ทุกอย่างปลอดภัย
ให้เรานึกถึงสัก 2-3 โรคก็ได้เป็นอย่างน้อย ขออะไรไหมขออะไรไหม
ขอสปอร์ตไลท์
ขอสปอตไลท์โอเคมีสปอตไลท์ ขอทีม advance ไหม
ตอนนี้น่าจะยัง
โอเคค่ะ ต่อไปเข้าสู่ primary survey primary survey ท่องก่อน G R A B C D E เริ่มที่ตัวไหน
ที่
G General Appearance ดูที่ สภาพทั่วไปของผู้ป่วย
คนไข้ นั่ง
นั่ง นั่งอะไรอธิบาย นั่งพิงผนัง นั่งพิงผนัง นั่งพิงผนัง
ไม่ใช่หอบไม่ใช่แรง
ผู้ป่วยเพศชาย นั่งลืมตาพิงผนังแล้วก็ มีลักษณะหายใจแรงแบบนี้ก็ได้อธิบายสภาพของเขาอะที่เราเห็น แต่เนาะหรือว่าเขานอนเราก็บอกว่าผู้ป่วยอาจจะเป็นผู้ป่วยเพศหญิงนอนหงายอยู่บนที่นอนอะไรเงี้ยอธิบายสภาพของเขาอาจจะสังเกตได้ว่าเขาลืมตาหรือไม่ลืมตา อันนี้ก็เขาลืมตาอยู่บอกว่าผู้ป่วยเพศชายนั่งลืมตา แล้วก็พิงผนังอยู่ บนพื้นอะไรเงี้ย โอเคตัวต่อไป เราเป็นทีมเราต้องแนะนำตัว แนะนำตัวเข้าไปแนะนำตัว สวัสดีครับผมเป็นกู้ชีพจากหน่วยกู้ภัยอโศกครับมาให้การช่วยเหลือ แบบนี้
ครับสวัสดีครับพวกเราเป็นทีม กู้ชีพจากคณะแพทย์นะครับ พวกเราจะมาทำงานช่วยนะครับ ก็เลย
ก็ดูแล้ว เขาสื่อสารกับเราได้ ถ้าเขามีอะไร
คนไข้ครับ
อาจจะใช้คำถามอื่นว่าชื่ออะไรอาจจะถามไปพลางๆ
ตัวทีเราหมดแล้ว ตัวทีเราหมดแล้ว
อะไรนะคะ
ตัวทีเราหมดแล้ว
ตัว G เมื่อกี้ตัว G เราหมดไปแล้ว ถ้าเราเข้ามาคุยกับเขาแล้วเราจะเริ่มในส่วนของตัว response เนาะ
คนไข้ชื่ออะไรครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ตอบได้ไหม เป็นไงนี้ A B P U alert โอเค alert ตัวต่อไป airway airway อะไรนะ speak speak เขา speak ได้ เขาพูดได้พูดได้ speak ผ่านเนาะ C ดูสิดู ถ้าเขารู้สึกตัวก็ให้เขาอ้าปากก็ได้
คนไข้อ้าปากครับ
อ้าปากโอเค ไม่มีน้ำลายนะคะคนนี้ ไม่มี secretion ไม่มีฟันปลอม ไม่มีข้าวเหนียวไม่มีเศษอาหารอยู่ในลำคอ ทางเดินหายใจเคลียร์ไหม เคลียร์ เฮียสิ เฮีย ฟัง อาจจะฟังดู เสียงมีเสียงขึ้นได้มีเสียงหายใจ ทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยมีเสียงมีผิดปกติไหม
มี
เสียงขึ้นได้ไหม
หายใจแรงครับ
มีหายใจแรง หายใจแรง เอ๊ะเมื่อกี้เข้าไปใกล้ๆได้กลิ่น ผลไม้ หายใจแบบมีกลิ่นผลไม้ หายใจกลิ่นผลไม้จำไว้ก่อน เราจดไว้ก่อนมันแปลกๆแล้วถูกต้องไหม มันแปลกๆแล้วเราจดไว้ก่อนว่ามีผิดปกติยังไง มีหายใจแรง มีกลิ่นผลไม้หายใจมีกลิ่นผลไม้ ผ่านหรือยังผ่านแล้วกดดูนะกดแล้วเพราะว่าทางเดินหายใจมันเคลียร์ มีฟิลว่าจะต้องทำทีนี้มาดูตัวต่อไปตัว B B ก็เหมือนเดิมเลย ดูคำเคาะคำดูเป็นไงดูการหายใจอัตราการหายใจเทียบกับผู้ประเมิน เร็วหรือช้ากว่าผู้ประเมิน เร็วกว่าเรา
หายใจ หายใจแรง
หายใจแรง
แล้วก็มีหายใจเร็ว
หายใจเร็ว แล้วก็มีอะไร
มีการ
สม่ำเสมอไหมดูสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอครับ
สม่ำเสมอ ดูอะไรอีก ดูดิมี หลอดเลือด ดำที่คอ
ไม่ไม่บอกว่า
โป่งพองไหม ไม่มี
ดูก่อน
ดูอะไรอีก
ครับ
คำ ดูคำ คำเลย
ครับไม่เยอะ
คำเริ่มที่เคลียร์ เอาสองนิ้วที่มือใช่ สังเกตดูว่ามันอยู่ตรงกลางไหม
ดู นั่นคือ
หลอดลมใช่
อยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลาง คำต่อเลยทำให้มันเป็นแบบนี้คำเวลาเราตรวจ คำ trachea midline subcutaneous emphysema มีไหมอาจจะย่อว่า subcu มีไหม มีลมรั่วไหมไม่มีนะคะก็คลำ lung expansion เท่ากันไหมอันนี้คือ step การคลำต่อกันเลย
เราต้องพูดว่าไงบ้าง
คลำ trachea หลอดลม อยู่ตรงกึ่งกลางไหม trachea กึ่งกลางคลำ subcutaneous emphysema มีรั่วลมรั่วไหม หรือลมรั่วไหมแล้วก็คลำ lung expansion การขยายตัวของ โอเคลองเลย คลำ trachea midline อยู่ตรงกึ่งกลาง
แล้วก็
subcu
ดู ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่มีลมรั่วค่ะ
ดูรั่ว
มีลมรั่ว lung expansion หรือว่าเราหายใจเข้าลึก เห็นไหมมือเราก็จะขยายออกตาม
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ใช่ใช่เท่ากันไหม
เท่ากัน
การขยายเท่ากันเนาะขยายเท่ากัน โอเค lung expansion เท่ากัน ก็แปลผลเลย หลอดลม อยู่ตรงกลาง subcutaneous ลมรั่ว
ไม่มี
ไม่มี lung การขยายตัวของโซ
ปกติ
เท่ากันสองข้าง ทำเรียบร้อยแล้วตัวต่อไปเคาะ ลองดู หาของตัวเองจะง่าย
เขาใช้ช่องไหนครับ
คือร่องนี้ไม่ใช้แล้วก็ใช้ร่องถัดมา จะเคาะตรงนิ้วกลางหรือว่านิ้วชี้ก็ เคาะมัน ให้นิ้วมันแนบไปกับตรงร่องของกระดูก มันจะเป็นร่องกึ่งกลางระหว่างกระดูกแล้วก็เคาะตรงนี้ แบบนี้เลย แบบนั้นแหละไม่ใช่ใช่ อันนี้คือโป่งนะ จำไว้นี่คือโป่ง นี่เทียบกันสองข้างหาฝั่งนั้นหาเหมือนกัน แล้วก็เคาะ โป่ง โอเคก็เคาะโป่งเท่ากันทั้งสองข้าง ต่อไปฝั่งขอ steth ด้วยค่ะ stethoscope ใช่ ใช่แบบนั้น ไม่ตายเลย ลองเคาะดูก่อนมันเปิดดูไหม มีเสียงผิดปกติหรือว่าเท่ากันไหมหรือว่าไม่เท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากันเสียงเป็นยังไง
เข้าก็ออก
ปกติเนาะเสียงปกติแล้วก็แบบว่าเสียงปอดฟังปกติเท่ากันทั้งสองข้าง ฝั่งนี้ เหลือเรากลุ่มเราไม่มีเลย เรายังไม่ได้ทำอะไรหรือเปล่า
ออกซิเจน
เราต้องมอนิเตอร์ มันเป็นการตรวจเพิ่มเติมสามารถมอนิเตอร์ได้เลยเป็นตัว B ตั้งแต่ตัว B ไม่ต้องไปรอลง vital sign ก็ มอนิเตอร์เช่น
ได้ที่
sat คนนี้ได้92ค่ะ92ให้อะไร
เป็น ไม่ได้ ไม่ได้เลย
ให้อะไรดี
เซลลูล่า
ให้ cannula
แคนนูล่า
ตอน
เปิดเท่าไหร่ดีคะ
90 90 หรือ94 เซลลูล่า
ให้ เปิดเท่าไหร่ดี
เป็นสอง
3 เปิด โอเคทราบประวัติอะไรเขาเพิ่มเติมอีกไหม การให้ออกซิเจนในผู้ป่วย
มันมีโรคอะไรนะ
เขามีแค่เบาหวานความดันเนาะ
ที่เป็นโรคต้องห้ามอีกโรคหนึ่งที่ไม่ให้เกินตั้งแต่เกินสอง
เนี่ย
ปอดอุดกั้นเรื้อรัง
ใช่ไหมครับ
COPD ถามเขาได้เป็นมีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังไหมไม่เอา
ที่เป็นโรคปอด
ปอดอุดกั้นเรื้อรัง
อุดกั้น
ปอด
ไม่มี
ไม่มี
อุดกั้นเรื้อรัง
แล้วก็เปิดได้ปกติ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง
ต่อไป
แล้วก็
โรคปอดอุดกั้น
ให้แล้วให้เราแกะเลยเราแกะได้เลย
เรื้อรัง
เดี๋ยววันสอบเราก็ต้องได้ใช้
จะให้ ไม่เกิน
เสร็จแล้วก็ใส่เลย
ใส่เลย
เอา
ถ้าเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนี่จะให้ไม่เกิน3ที่ใช่ไหมคะอาจารย์ ถ้าโรคปอด
อาจารย์มันก็
ให้ในเกณฑ์ต่ำๆเลย
ฝั่งนี้
อ๋อ
เอาขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่าง
ห้ามเกิน
เอาลง ฝั่งไหนคะ
ฝั่งที่เป็นตัวนี้ขึ้นมา
อันนี้ ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
คือมันไม่มี curve ตัวนี้เอาลงมันจะแดง
เอาลง
คือถ้าตัวนี้มันสามารถใส่ได้เอาขึ้น
นี่ใส่ได้ไหม
เอาขึ้น คือจริงๆมันดูตรงช่องเนี้ยเป็นหลัก คือถ้าอีกยี่ห้อหนึ่งมันจะงุ้ง
งอ
ตัวเขี้ยวมัน
มันจะงอ
อีกตัวนึงมันจะงออันนี้คือมันไม่งอเราก็ใส่ได้มันไม่ได้ผิดจะเอาลงก็ได้ จะเอาขึ้นก็ได้แต่ว่าเอาลงก็จะแนบไป ใส่เรียบร้อยแล้วเปิดเท่าไหร่นะ
เปิดสาม
เปิด3 ลิตรโอเค
เอา
โอเควางให้ข้างๆแบบเป็นการ อนุญาตใส่ ตัวต่อไป ต่อไปอะไร
เมื่อกี้คือ
มือถือที่ถึงนี้ ดูฟังเคาะ
A B C
ดูคำเคาะฟังเรียบร้อยแล้ว ตัวต่อไป C circulation คำเคาะ เบาเร็วค่ะสม่ำเสมอ เบาเร็วสม่ำเสมอ เบาเร็วสม่ำเสมออะไรต่อ
ง่าย ปกติ อยู่ร่างกายอยู่เย็น
ผิวเย็น
อยู่เย็น
ปล่อย เวลาดูแบบนี้เรากดค้างไว้ประมาณ2-3 วิแล้วก็ปล่อย ดูว่ามันกลับมาคืนมาเป็นสีชมพูภายในกี่นาที หลังจากที่ปล่อยมันกลับคืนมาเป็นสีชมพูภายในกี่นาที
จะมากี่
อันนี้มา2 วิ ปกติ
หน้าซีดหรือปกติ
ไม่ซีด
หน้าไม่ซีด
เหงื่อออกไหม
เหงื่อออก
เหงื่อออก
หน้าไม่ซีดเหงื่อออกตัวเย็น ไป ไปได้ปกติ
ไปได้ ไม่มีเขียวค่ะ แต่ฟิว2 สิ่งปกติ ครบหรือยัง ครบหรือยัง ไปตัวต่อไปเลย
ตัว E
D
D
D DTX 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 เจาะ DTX เนาะ DTX ได้220
สูง เลข260
220อันนี้ได้220
ปกติ
DTX นี้
220
320
เราจะดูเลย
อะไรต่อ
ประเมิน สกอร์
สกอร์
เป็นครับ
สบตาได้จริงๆ B
5ยกแขนไหมได้
M
6พอ เต็มครับ
C V I สกอร์เต็มอะไรอีก
X แล้ว
ทีมต้องช่วย เวลาเข้าฐานทีมต้องช่วยเห็นอุปกรณ์อะไรหยิบออกมาก่อน
นะครับ
เป็นการ
2
ซ้ายขวาดูสองข้างนะซ้ายขวา
2 เท่ากัน
เรียนใจโบนอาย ต่อไป ตัวต่อไป
อีก
อี ดูอะไร ผู้ป่วย
ผมว่า
คนไข้หนาว
โอเค
ก็เอาผ้ามาออกไป
ตัวเองนะผมพลาดเลยเราต้องประเมินด้วยบวมมีอาบวมไหมมีแผลกดทับไหม ต้องดูด้วย ผิวแตกลาย ผิวหนังมีผื่นอะไรเงี้ยมีไหมต้องดูด้วย
ขาลงเลย
ไม่บวมนะไม่บวม
นี่นะ
ไม่มีแผลกดทับ
แต่อย่างอื่นไม่มี
ทีนี้ก่อนที่เราจะมาครบแล้วเนาะแล้วก็คีย์บอร์ดขึ้นรถ
เอาผ้า
เอาผ้ามาห่ม เรามาทวนกันว่าคนนี้มีปัญหาอะไรบ้างก่อนที่เราจะไปเป็น CPR ดูสิ ตัว R response เป็นยังไง alert ตัว A มีปัญหาที่ไหนไหม
อืม
E airway clear เนาะทางเดินหายใจโล่งเนาะB ลมหายใจเป็นยังไงนะ แรง
แน่
แรง ลมหายใจมีกลิ่นผลไม้ ลมหายใจมีกลิ่นผลไม้นะหายใจแรงเร็วลึกแล้วก็หายใจเร็ว หายใจเร็วกว่าผู้ตรวจแต่ว่าอยู่ในจังหวะที่สม่ำเสมอมีกล้ามเนื้อช่วยในการหายใจ แล้วก็มีอะไรอีก หมดแล้วออกซิเจน sat 92แก้ไขแล้วโดยการให้ cannula 3 ลิตรนี้ตัว C เนี่ย มีเหงื่อออกมีตัวเย็น เขาเบาเร็ว เขาเบาเร็ว จำได้ไหมเขาเบาเร็วเขาเบาเร็วตัว D มาที่ตัว D สกอร์เต็ม 15 คะแนน แต่ว่ามีสงสัยเรื่องนี้220ทีนี้เอามันมารวมกัน หายใจมีกลิ่นผลไม้ใช้เป็นตัวช่วยในการหายใจ หายใจเร็ว แล้วก็ BTX สูง ประวัติเดิมเป็นโรคเบาหวานและความดัน อันนี้ก็ให้เรานึกถึงภาวะเลือดเป็นกรดหรือว่าภาวะ DKA
DKA
นี่เป็นสีอะไร
เหลือง
สีอะไรดี สีหายใจเร็วหายใจก็เร็วตัว B แซก็ดอกมีปัญหา หายใจมีกลิ่นผลไม้อีก น้ำตาลเกิน200อีกน้ำตาลก็สูงเนาะมันเป็นภาวะเลือดเป็นกรดก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ก็ให้เป็นสีแดง สีแดงแล้วเราทำอะไร เรา activate ให้เป็นสีแดง ขอ advance สนับสนุน ขอแม่ค่ะ ขอทีม advance สนับสนุนทีนี้เราจะประเมิน reassessment อะไรบ้าง ประเมินซ้ำจะประเมินอะไรบ้าง Response แล้วก็ ABC R A B C R A B C นี่คือ reassessment C B C
ก็ยังงง
ก็ยังงงอยู่ นี่เดี๋ยวเหลือไม่ครบ